มา เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะอ๋อมีสายไฟ โดดแล้วครับโดดแล้วครับ สลิดครับ โดดแล้วครับ นั่นไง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  นั่นไง แม่งเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย แม่งมันจะทำให้ปลาออกโอ้โหเกือบสามโลมั้งเนี่ย ออกเข้ามาได้ไงวะ เข้ามาได้ไงเนี่ย มีหางด้วยครับ เนี่ย มีหางด้วย เงินตัวทองครับ ติดลอบ ผมเอาขวดน้ำใส่ไว้ครับตรงนี้ เอาขวดน้ำใส่ไว้ครับอือเฮ้ยแต่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นไม่ท่วมครับฝั่งโน้นยังมีช่องหายใจอยู่ ขนาดรอบห้าสิบเซนนะ เกือบจะมิดแล้วอ่ะ โอ้น้ำมาเยอะครับวันนี้ ดู น้ำในคลองใหญ่ดันขึ้นมาครับ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับแดดส่องหน้าร้อนเลยครับ วันนี้ก็จะมากู้ลอบครับก็ใส่ลอบไว้ใน ในปากท่อในรูท่อเนี่ยครับเมื่อวาน เอาลูกใหญ่ข้างในมาใส่ครับข้างในก็น้ำท่วมหมด อี พี ที่เคยมาทำคลิปที่ได้ปลาช่อนใหญ่หลายตัวครับตรงนั้นใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ น้ำท่วมรอบครับ เมื่อกี้เดินมาก็เห็นมีลูกตัวเงินตัวทองครับติดอยู่ข้างใน <laughs> เกือบจมครับแต่ไม่จมพอดีว่าฝั่งนี้ผมใส่เอาขวดน้ำใส่ไว้ มองเข้าไปข้างในรูท่อนั้นก็เห็นมีโครงโครงลอบครับลอยอยู่ ตรงนี้เมื่อก่อนปลาผ่านเยอะมากครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองยกดูวันนี้ จะมีอะไรเข้าบ้าง <laughs> แดดก็ร้อนมากเลยน้ำป่าลงมาในคลองใหญ่ครับ น้ำในคลองใหญ่ก็ดันขึ้นมา ไหลย้อนขึ้นมาในคลองเล็กหมดนะครับ มา เมื่อกี้เห็นลูก ลูกตัวเงินตัวทอง ว่ายอยู่ในลอบอ่ะ นี่ ลูกนี้ ความกว้างครับความกว้างรอบห้าสิบเซนปลาสลิดครับสลิดขึ้นมาจิบน้ำในลอบ มา เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะอ๋อมีสายไฟ โดดแล้วครับโดดแล้วครับ สลิดครับ โดดแล้วครับ นั่นไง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  นั่นไง เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย แม่งมันจะทำให้ปลาออก เอาอะไรเกี่ยววะ มา นี่ โอ้ พอได้ครับพอได้ครับ ตะขาบก็มีครับดู เฮ้ยมีตะขาบเข้ารอบ เฮ้ย ได้ สลิดอยู่ประมาณโลกว่าครับ โอ้โห ตัวมันดันไปอยู่ใต้โครงลอบอ่ะ ไม่ได้ออกง่ายๆนะเนี่ย มา ปล่อย ดูเอาเล็บเกี่ยว เล็บเกี่ยวไว้อะ ดูละดูแล้วต้องออกยังไง ออกไป ออกไป ออกมา โอ้ไปละ เอา บอกว่าจะมุดเข้ามาในท่ออีก โอ้โห เหนื่อยนะครับเจอพวกนี้ เนี่ย มีตะขาบอีกตัวนึง มีตะขาบด้วยครับ แต่ตะขาบตายไปแล้ว เข้ามาติดในลอบอะ ตัวเบลอเลยครับตะขาบครับ นี่ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เนี่ยเมื่อวานผมเอาขวดน้ำใส่ไว้ ลอบไม่จมครับลอบไม่จมปลาก็ไม่ตาย เนี่ยสลิดสวยๆเลยครับ ได้สลิดอยู่ประมาณ ประมาณโลนึงครับ นี่ สวยๆเลยปลาสลิดครับ สลิดสลิด ปลาหมอครับนี่ตัวนี้เก็บไซส์สวยอยู่ครับ จะปลาหมอไปเผา นี่สลิดครับ ปลาหมอ นี่ เก็บออกสวิงมาก่อนครับ อันนี้ผมดักไว้คืนเดียวนะเนี่ย ดักไว้คืนเดียว เอ้ย โอ้โห ปลาช่อนครับไซส์ครึ่งโลครับ ไอช่อนไซส์ครึ่งโล นี่ เอ้ย สลิดตัวนี้ก็ โอเคครับเดี๋ยวปลาปล่อยก่อนนี่ พวกนี้จะปล่อยคืนครับ พวกนี้ปล่อยคืนครับ ปลาหมอไทยปลาสลิด ปลาไป ไป ไป ไม่รู้มีรอยขาดเปล่าไม่น่ามีมั้ง ลูกนี้ลูกใหม่แล้วนะเนี่ย โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวจะ ดักไว้ต่อครับ วันนี้ผมดักไว้แค่สามลูกครับ มีข้างในอีกสองลูก น้ำลึกครับ น้ำเลยเข่าอ่ะ เนี่ยครับ ครับก็เวลาดักก็จะเอา ผมจะเอางาอยู่ในแนวตั้งครับ งารอบครับเนี่ยครับ เอางาอยู่แนวตั้งแบบนี้ครับ โอเค มันพอดีกับ ช่อง รูท่อเลยครับ นี่ครับ ก็ดักให้งาอยู่ในแนวตั้งครับ เข้าไปอีก นี่ครับแค่นี้ครับ ก็พยายามแต่งให้ ให้ขอบล่างครับให้มันชิดกับพื้นหน่อย แค่นี้ครับแล้วก็หากิ่งไม้หาไม้ มาปักล็อกไว้สองข้างครับ เวลาปลาช่อนใหญ่เข้าถ้าเราไม่ล็อกไว้บางทีมันจะ กระทุ้งครับกระทุ้งแล้วทำให้ลอบขยับ ทำให้ลอบเคลื่อนนะครับ นะฮะ เอาไม้หาหญ้าแห้งหรือว่าหาใบไม้ก็ได้ครับยัดปิดไว้ ข้างๆครับบังคับให้ปลามันเข้าไปในงานลอบครับ อย่าให้ปลามันผ่านข้างๆได้ครับ หาใบไม้หาหญ้าหา อะไรก็ได้ครับปิดไว้ข้างๆข้างๆรอบครับ ไม่ให้ปลามันผ่านไปได้ให้มัน บังคับให้ปลามันเข้าไปในรอบอย่างเดียว เนี่ย แค่นี้ครับ แค่นี้โอเคแล้ว ตรงนี้ก็มีช่องอยู่นิดนึง อืมโอเคครับ แค่นี้ครับ โอเคครับดักเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู ข้างในมีอีกสองลูก สองลูกสามลูกครับ ไปฝั่งนี้ก็น้ำมิดรอบละมั้ง น้ำน่าจะท่วมครับฝั่งนี้ น้ำเยอะเลย ท่วมไหม โอ้โหลูกนี้ท่วมครับ น้ำท่วมรอบครับ เฮ้ยเฮ้ยปลาโดดเฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอช่อนสี่ตัวกระสงตัวหนึ่ง โอ้ยปลาไซส์ไม่พอเก็บครับ กระสงน้อยตัวนี้ตายไปแล้วมั้ง ไม่ไม่ดิ้นเลย น้ำท่วมรอบอะครับ เดี๋ยวปลาพวกนี้ผมจะปล่อยครับ ปลาพวกนี้ไม่ได้เก็บ ไซส์ไม่ถึงครับไซส์ยังเล็กอยู่ ห้าตัวห้าตัวนั่นก็เป็นโลกว่านะเนี่ย ปล่อยปลาไปครับมันยังเล็กอยู่ปลายังโตได้อีก นี่อีกตัวนึงตัวนี้ก็หัวโตเลย น้ำแห้งไปรอบที่แล้วครับฝนเพิ่งจะมาอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนี่ยปลายังไม่มีอะไรกินครับ เนี่ยช่วงช่วงน้ำแห้งเออ หลุดมือ ช่วงน้ำแห้งปลาไม่มีอะไรกินครับหัวจะโตปลาจะผอมหน่อย นี่ ไซส์กระป๋องกาแฟครับ ปล่อยให้ปลาโตก่อน นี่ ปลาช่อนกระสงปลาดุกปลาหมอสลิดเยอะครับทางนี้ เยอะมาก ไอ้สงนี่ตายยังเอ้ยยังไม่ตายนี่หว่าไปแล้วไปแล้วรอดครับ ลูกนี้เดี๋ยว ลูกนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ ลูกนี้เก็บไว้ก่อน น้ำท่วมรอบครับ เอาขวดใส่มันก็ท่วม เดี๋ยวลูกนี้จะจะไปหาที่ดักใหม่ครับถ้าไม่มีที่ดักก็เดี๋ยวจะย้ายกลับบ้านเลย ช่วงนี้น้ำเยอะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะเดี๋ยวจะไปหาที่ครับหาที่ใหม่ อยู่ใต้นี้ลูก ตรงนี้นิ่งเลย เนี่ย ลูกนึงอยู่นี่ มีขยับครับ น้ำในรอบขยับอยู่ มายกดูครับ ปลาหรืองู หรือเต่า เป็นไปได้ทุกอย่างครับ ช่วงนี้น้ำเยอะครับ น้ำเกือบ ท่วมรอบเลยอะไรวะดำๆเต่าครับโอ้โห คุณเต่า เยอะจริงๆ โอ้โหปลาไม่มี มีมีมี ไอช่อนไอช่อนสองตัวไซส์ไม่ใหญ่ โอ้โหเต่าตัวอย่างใหญ่ครับ ดู เต่าตัวอย่างใหญ่อะ แบบนี้เขาเรียกเต่าอะไรไม่รู้ กระดองมันจะปิดได้ครับเนี่ย โอ้โหเกือบสามโลมั้งเนี่ย ออกเข้ามาได้ไงวะ เข้ามาได้ไงเนี่ย มีหางด้วยครับ เนี่ย มีหางด้วย อ่ะไป อย่ามาเข้าอีก ปลาช่อนไม่พอเก็บครับ เนี่ยปลาช่อนเดี๋ยวจะขอปล่อยครับ นี่ครับไอช่อนครับ ไซส์สวยๆนะ แต่ว่าปลาเยอะครับทางเนี้ย ไซส์ข้อมือ เยอะแยะ ส่วนไซส์ที่ปล่อยไปเมื่อกี้ไซส์ใหญ่กว่ากระป๋องแฟครับมาสามขีดสี่ขีดเนี่ยนี่ก็ไซส์แฮนด์รถครับไซส์แฮนด์มอไซค์เนี่ย ไป ปลาช่อนจะหาแต่ไซส์โลครับช่วงนี้ ไซส์เล็กๆไม่ค่อยอยากจะเก็บ อืม นี่ครับผลงานวันนี้ เก็บไปไม่เยอะครับ เก็บสลิดไปเจ็ดตัวแล้วก็มีปลาปลาหมอครับปลาหมอแล้วก็ปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาหมอนี่จะเอาไปฝากลุงข้างบ้านนะครับ เนี่ยครับผมเก็บแค่สลิดเจ็ดตัว ก็ปลาเขาเข้าอยู่ครับแต่ว่ามันไม่มีไซส์ใหญ่ครับวันนี้มีแค่ไซส์ สามขีดสี่ขีด ประมาณนี้ครับ เก็บปลาช่อนมาตัวเดียวแล้วก็สลิดเจ็ดตัวปลาหมอ สามสี่ตัวครับ นี่ครับผลงานวันนี้ก็รวมๆปลาประมาณสองโลครับ เมื่อกี้ก็ลูกที่ ดักไว้ในร่องสวนในร่องป่ากล้วยตรงนี้ก็เจอ เจอเต่าครับเจอเต่ากับปลาช่อนไซส์สามขีดสองสามขีดเนี่ยครับสามสี่ตัว แล้วก็ลอบลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งก็ เจอปลาช่อนไซส์สองสามขีดไม่มีไซส์โลครับวันนี้ วันนี้ก็เก็บไปประมาณ รวมๆปลาประมาณสองโลครับสลิดเจ็ดตัวแล้วก็ปลาหมอสามตัวแล้วก็ปลาช่อน ปลาช่อนไซส์ ไซส์ครึ่งโลครับตัวหนึ่งปลาช่อนกับปลาหมอนี่ผมจะเอาไปฝากลุงข้างบ้านนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยครับก็อีกสัก วันสองวันครับ รอดูระดับน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยหาที่ลงใหม่ครับ วันนี้ก็เก็บลอบกลับไปสามลูก <laughs> ดักไว้แค่สองลูกครับ สักวันสองสักสองสามวันครับเดี๋ยวมาดูใหม่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ